ไม่ผักอะไรนะ ผักแพงนะผัก ผักคือว่า ก็ถูกกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตสะระแหน่เนี่ย กับผักอันนี้ อันนี้ทำผัดไทยได้เลยสองเหรียญห้าสิบเซนต์ อยากกินผัดไทยไหมผัดไทยต้องใส่กุยช่ายจ้ะ น้องไม่ได้มาตลาดนานมากเลยนะอันนี้จะเป็น ครั้งแรกที่น้องมาตลาด ในรอบตั้งแต่ผ่าขาเปลี่ยนขาใหม่ น้องยุ่งจ้ะน้องไม่มีเวลาเลย กุยช่ายสองเหรียญ เดี๋ยวเดินอีกนิดหน่อยมีอะไรอีก ก็มี แต่ไม่ถั่วดำ อันนี้อ่าอะไรนะอันนี้ถั่วดำจ้ะถั่ว ถั่วข้างบ้านเขาจะเป็นแบบประมาณนี้แต่ว่าน้องจะเอาถั่ว เอาไปตำเอาไปตำอร่อยจ้ะแบบนี้ถั่ว อันหนึ่ง จ้ะ อันนี้บักเคียฮัมมาเนี่ย บักเคียฮัมมาอันนี้แพงจ้ะ อันนี้แพง บวบบ้านเราอันนี้แพงอันนั้นเท่าไหร่อ้วนน่ะนะนั่น อ่า อันนั้นอ่า เขาเรียกอะไรนะ อันนี้โลเท่าไหร่ นี่
สิบเหรียญ
โลละสิบเหรียญไม่ต่างมากจากซูเปอร์แต่คิดว่าถูกกว่าคุณคิด
ไม่เลย
อ่าไม่มีถุงเขาไม่ให้อะไรเลย
ตะกร้า
น้องจะเอานิดหน่อยจ้ะ ส่วนมากน้องซื้อจากซูเปอร์แต่ว่าอันนี้น้องคิดว่ามันสวยไหม วันนี้เขามีงานอะไรหรือเปล่าตรงนู้นจ้ะ
วิ่งเขาจะวิ่ง
เขาจะวิ่ง อันนี้มันเป็นฤดูของมันจ้ะ เลือกเอา น้องจะไปทำอะไรเอาไปทำลาบเอาไปเฮ็ดลาบเอาไปเฮ็ด ลาบอร่อย ซุปเปอร์มาร์เก็ตก็มีแต่ว่ามันมันจะบ่เป็นสิมันจะอันใหญ่กว่า พอแล้ว น้องจะพาอะไรนะน้องจะพาสำรวจตลาดจ้ะ เมื่อกี้พ่อแย่นั่นแล้วถามบอกว่าหายไปใส่โดนแท้ พอดีว่าเดวิดมีงานเข้ามาหลังจากนั้นน้องก็เลย บ่ได้พามาตลาดจ้ะเพราะว่าเดวิดต้องทำงาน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 จ้ะ นั่นแหละเพราะว่าจะเก็บเงินอยากจะสร้างบ้านที่เมืองไทย ฝนก็ไม่ตกจ้า ฝนไม่ตก อันนี้แล้วเบิ่งแม่ผักบุ้งผักอีหยังนี่โอ้ผักบุ้งผักบุ้งหกเหรียญจ้า ปกติผักมันสิบ่แพงปานนี้เด้แต่ว่าผักแพงจ้ะ อยู่ซูเปอร์ก็แพงผักแพงมากขึ้น อะไรก็แพงมากขึ้น อันนี้สี่เหรียญ น้องปลูกจ้ะน้องปลูกที่บ้านด้วยผักจอนผักกระจาด อันนี้ก็มี You want to have a look avocado or not?
Um,
No. โอ้ถั่วฝักยาวก็มี อันนี้ส้มอันนี้โลเท่าไหร่ดูให้หน่อย ปกติแล้วอันนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตจะเป็นประมาณหกเหรียญ อันนี้ถูกจ้ะด้วยมันดีนะส้ม <laughs> ลูกใหญ่แต่ว่าเราต้องเลือกดีๆจ้ะซูเปอร์มาร์เก็ตแพงหกเหรียญ ตื่นตาตื่นใจได้มือนี่น้องมาซื้อมะกรูดให้จูเลียจ้ะเอาไปหมักผม เพราะว่าผมจูเลียมันผมน้องเหมือนกันมันมันมีรังแคเยอะเราใช้แชมพูเราใช้อะไรเยอะ แต่มันไม่ช่วยน้องก็เลยมาซื้อมะกรูดไปให้จูเลียหมักผม เพราะว่าเขาจะไปเขาจะไปซิดนีย์วัน
Auckland.
อ๋อเขาจะไปโอ๊กแลนด์วันที่เท่าไหร่
สิ้นเดือน
สิ้นสิ้นเดือนประมาณวันที่หนึ่งนี่แหละจ้ะวันที่ประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่แหละน้องไม่แน่ใจ เป็นวันเกิดของเขาสิบแปดปีเขาก็เลยไปพักโรงแรมเขาไปเที่ยว หลังจากนั้นเขาจะไปตัดผม หลังจากนั้นเขาก็เลยอายว่าผมเขามันมีรังแคเยอะ เขาก็เลยให้แม่มาซื้ออ่ามะกรูดให้เอาไปหมักผม น้องก็เลยมาที่แรกน้องจะไม่มา เพราะว่าเดวิดมีงานเข้ามาเยอะจ้ะเหมือนกับที่น้องบอก เดวิดทำงานให้กับตัวเองด้วยรับจ็อบคือรับจ็อบมันแหละ เก็บเงินก่อนน้องจะไปทำบ้าน หาเงินสันเด้ก็เลยบ่ได้มาเฮ็ดคลิป
พอแล้ว
เนาะพอแล้วเนาะน้องจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยสันเด้เอาไปไปจ่ายตังค์อันนี้จะเป็นถั่วฝักยาวจ้ะหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยเท่าไหร่หนึ่งร้อยน่าจะเป็นหนึ่งร้อยกว่าบาทเนี่ยได้แค่นี้แหละ แต่ก็เข้าใจนะตรงนั้นคน
คนเยอะมาก น่าจะ
ตื่นตาตื่นใจ อันนี้จะทำกิน ถ้าใครไม่อยากได้ลูกมันเขาก็ตัดไว้ขายแบบประมาณนี้แหละจ้ะ ยังขายอะโวคาโดบนมา อันนี้จะเป็น baby carrot จ้ะเนี่ย งามได้หนึ่งจ้ะนี่ซุปเปอร์ไม่เท่าเลยนี่อันนี้นี่ ไป อันนี้ก็หัวมันจ้ะหัวมันบ้านเฮานี่ อร่อยอยู่นะ ใช้ได้เลยจ้ะ หอมใหญ่ โอ้ โอ้โอ้อันนี้พริกจ้ะพริก อันนี้พริกหยวกเอาไปทำอะไรนะ เอาไปเฮ็ดอ่าน้ำพริกเนาะอ่าน้ำพริกอ่อง แจ่วปลาแดกยังที่ใส่น้ำพริกข้างนี่สิ อันนี้แตง อันนี้เจ็ดเหรียญจ้ะ ใช่ไหม
Yep.
โลละเจ็ดเหรียญ ถามว่า แตงอันนี้ แตงอันนี้นี่ กับแตงอันนี้พี่ๆว่าอันไหนอร่อยที่สุดอันนี้อร่อยที่สุด <laughs> แต่ว่าราคาต่างกันสองสามเท่าเลย
Um,
ดูสิอันนั้นสองเหรียญห้าสิบ
อันนี้อันละสองเหรียญห้าสิบเซนต์อันนี้โลละเจ็ดเหรียญ
Yeah อันนี้แพงกว่า
Um, not sure.
Yeah, they are. อันนี้สามเหรียญจะบางทีน้องจะเอาน้องจะไปทำเอาไปทำน้ำพริกไหมแต่ว่าเดวิดกินไม่ได้เดวิดจะกินไม่ได้เลย เอาอันนึงเนาะ ยะน้องจะเอาอันนึง เริ่มร้อนแล้วจ้ะพี่ๆทุกคนอากาศเริ่มร้อนแล้วแต่ว่า เดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะฤดูร้อน หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ autumn เดือนหน้า แต่ว่าอากาศก็จะยังไม่หนาวจ้ะ ฤดูเปลี่ยนจะเป็นสามเดือน autumn นู่นแหละเมษาพฤษภานู่นแหละจะเริ่มหนาว พริกหยวกสามเหรียญก็ถือว่าถูกนะสามเหรียญแต่ว่า ตลาดกับผัก ผลไม้ซูเปอร์มาร์เก็ตตามเนี่ยมันราคามันไม่ค่อยต่างกันมากจ้ะ แล้วก็นิวซีแลนด์ฝนก็ไม่ค่อยตก ไม่ไม่ตกนานแล้วนะ อันนี้ส้มอาจจะถูกหน่อย ซูเปอร์น่าจะหกเหรียญ แต่ อันนี้น่าจะเท่าไหร่ที่เราซื้อมาน้องก็จำไม่ได้
โลละสี่เหรียญ
โลละสี่เหรียญ ได้เยอะอยู่นะนี่ผักนะอันนี้เสียวมาเห็ดหยังมันบ่กะว่าเสียวมาทำน้ำพริกเดวิดว่าคุณจะกินกับอะไรแต่ว่าฝรั่งกินบ่ได้ฝรั่งอันนี้นี่เห็นว่าอันนี้ราคาซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะแพงนิดหน่อยสามเหรียญกว่าอันนี้ก็ประมาณสองเหรียญห้าสิบเซนต์ปกติแล้วที่น้องพาไปดูอ่าผักสมัยก่อนใช่ไหมมันหนึ่งเหรียญกำละหนึ่งเหรียญห้าสิบเซนต์แต่นี้มันไม่ได้แล้วจากของทุกอย่างแพงนะอันนี้ก็สามเหรียญจ้ะปีนี้นิวซีแลนด์ฝนไม่ตกจะแห้งแล้งต้องระวังน้ำเกี่ยวกับน้ำนิดหนึ่งถั่วฝักยาวน้องจะเอามาตำถั่วกินสามเหรียญแล้วก็สะระแหน่เอามาอย่างว่ามาเสียดลาบน้องก็ปลูกน้องเคลียร์ออกหมดเลยหอมหอมหอมแดงบ้านเขานี่กระเทียมปลูกเอง <laughs> ปลูกเองกับมือถ้าไปซื้อมันไม่ถูกนะกระเทียมเดี๋ยวน้องจะให้ดูอันนี้อันนี้ของซูเปอร์มาร์เก็ตนี่จะเป็นประมาณนี้นี่นี่มันสิบ่คือกันเด้หัวสิบ่คือกันหัวสิหัวสิคนละอย่างกันเลยเห็นบ่อันใดแซ่บกว่ากันก็ต้องอันนี้แซ่บกว่าอันนี้จะแพงกว่าจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะนะอันนี้เดวิดต้องกินแล้วอันนี้จากนะบ่เดี๋ยวน้องจะเทอ่ะมันก็ได้มันก็แซ่บกว่ากันมันย้ำเห็ดลาบเห็ดอย่างมันใส่มันจะหอมกว่าถามว่าอันนี้หอมบ่มันก็หอมอยู่แต่ว่าสู่อันนี้บ่ได้จ้านั่นล่ะ
พลัมของเรา
หอม
พลัมของเรา
อ้อพลัมต้องเอามาเดี๋ยวมันจะแตกใส่สิบ่แซ่บนั่นล่ะเอาให้เบิ่งนี่ล่ะต้นจ้ะนี่นี่เพราะว่ามันหยังรู้ว่าว่ามันเป็นหยังคือเป็นจั่งซี้เพราะว่าอ่าลูกเห็บมันตกตกก่อนบักใหญ่เลยน้องคิดว่าน้องมีวิดีโอเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องอาจจะถ่ายมาให้เบิ่งเก็บไว้อยู่นะเก็บวิดีโอไว้อยู่เพราะว่าน้องไม่มีเวลาตัดต่อเดวิดทำงานสองที่มันก็เลยยากเดวิดว่าส่ายหัวบ่ต้องเว้าว่าซั่นว่าแต่ว่าน้องอยากจะคุยให้ฟังว่ามันยากจ้ะมัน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 ต้องช่วยกันอ่าอันนี้มันบ่นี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 ่อันนี้โหระพาสามเหรียญอุดหนุนเพิ่นเพราะว่าไปซื้อไปซื้อบักกูดนี่เด้อันนี้เท่าไหร่นี่เดวิด
สิบสี่เหรียญเออสิบสามเหรียญเออสิบสามเหรียญ
อันนี้ สิบสามเหรียญจ้ะสามหน่วย
สามหน่วยหนึ่งเหรียญ
สามหน่วย <laughs> สามหน่วยหนึ่งเหรียญเอามาหยังมันบ่ ผมน้องกับผมจูเลียแปลกอยู่ที่เมืองไทยน้องบ่เป็นเด้ มันจะเป็นรังแคมันจะเก้าอย่างสลัดแชมพูดีแพงก็ซื้ออวยก็ซื้อโอ้สารพัดครีมหมักผมอย่างอย่างสู่บักกูดบ้านเฮาบ่ได้เดี๋ยวน้องจะไปบ้านแม่ยา วันศุกร์นี้เราจะนั่งเครื่องบินไปจูเลียไม่ไป
วันศุกร์
อ่าเป็นวันเกิดของของแม่ยาแล้วอายุแปดสิบครอบครัวของเดวิดสิมารวมกันเบิดลูกลูกหลานหลานสิมาเบิดแต่ว่าจูเลียบ่ไปเพราะว่าจูเลียต้องทำงานโทมัสขาดโรงเรียนมือหนึ่งน้องมีเรื่องมาเล่าเยอะจากโทมัสจ้ะโอ๊ยปวดหัวขนาดโทมัสอัม กันเลยว่าสิไปก็น้องจะนั่งเครื่องไป ออกเที่ยงเดี๋ยวน้องจะทำวิดีโอมาให้ดูแต่ว่าถ่ายครอบครัวเดวิดไม่ได้จ้ะเพราะว่า บางคนเขาก็ไม่เอาวิดีโอ ครอบครัว น้องไม่อยากยกน้องไม่อยากบอกว่าครอบครัวไหนแต่ว่า บางครอบครัวเขาไม่เล่นโซเชียลเขาไม่ได้เข้ามาทำวิดีโอเหมือนเราบางครั้งเขาก็ ไม่ได้ชอบคริสต์มาสเหมือนกันน้องทำอาหารเยอะเลยเตรียมของเยอะเลยมีเค้กมีนู่นมีแต่ว่าน้องก็ทำทำคอนเทนต์ให้พี่ๆดูไม่ได้เพราะว่าน้องไม่รู้ว่าอารมณ์ของฝรั่งน้องไม่รู้หน้าตาเขาจะเป็นยังไงถ้ามันออกเป็นสู่สาธารณะเดี๋ยวมันจะมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ในทางที่ไม่ดีเพราะว่าน้องน้องไม่อยากทำ ที่คนที่ไม่เขาไม่เต็มใจสามีน้องครอบครัวน้องโอเคแต่ว่าถ้ายุ่งแต่ถ้าเขาไม่พร้อมเขาก็จะไม่ออกแต่ถ้าครอบครัวอื่น น้องไม่กล้าจ้ะมัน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 ยากนะทำวิดีโอมันไม่ง่ายนี่แหละสิบสามเหรียญ เห็นปะต้องเอามาล้างก่อนดูซิเดวิดนี่ น้องต้องเอามาล้างก่อน ถามว่า ถามว่า มันพร้อมที่จะมีน้ำเยอะหรือเปล่ามันก็ไม่มีน้ำเยอะหรอก แต่น้องคิดว่ามันแก้ขัดได้จ้ะ น้องคิดว่านะ มันแก้ขัดได้มันอะไรได้น้องคิดว่าโอเคอยู่แล้วปาดเอาแล้วก็เอาใส่หัวหมักหมักหมักใส่ผม ไม่ต้องสระผมนานเพราะมันจะอยู่ได้นานสิ่งธรรมชาติ เดี๋ยวไปบ้านแม่ย่าเดี๋ยวไปสิไปซื้อเอ้ยจะไปเอาบ้านแม่ย่าอยากดูสวนไหมว่าน้องทำอะไรบ้าง <laughs> ดูสวนให้แค่ให้ให้ดูสวน โอเคนะคะมันแห้งแล้งเดี๋ยว น้องจะพาเดินดูเดี๋ยวคลิปต่อไปน้องจะพา อ่าไปดูนิวพลมัดเพราะว่าน้องไม่ได้นอนอยู่ในบ้านแม่ยาจ้ะ เพราะว่า นั่นแหละน้องไม่อยากนอนไอ้เอียงก็
มันจะเต็มกับคน
มันมันมันสิยากกับคนหลายคน
เขามีแค่สามห้องนอน
เขามีเมยาแล้วมีแค่สามห้องนอน ที่แรก เพราะว่าตัดสินใจแล้วว่ามันสิวุ่นวายเกินไป แล้วแม่ยาแล้วสิบอเขาจะไม่ทำอาหารเขาจะสั่ง catering เอาหลังจากนั้นจะมีอาหารจะมีญาติเยอะจะมีอะไรเยอะน้องไม่อยากจะมีปัญหากับคนน้องก็เลยเออแบบ เช่าโรงแรมอยู่ไปวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์น้องกลับเช่ารถด้วยจบบริบูรณ์ถ้าเบิงเอาแต่ว่าน้องคิดว่าน้องทำวิดีโอไม่ได้หรอกแต่ว่าจะแอบแอบทำก็แล้วกัน bye bye เด้อ <laughs> คิดถึงเด้อ bye bye